ตอนที่ 45 ดาเลีย เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม หมอเขาบอกว่าเธอมารักษาตัวช้าเกินไปจริงๆหรอ อ้าว ลูคัส เอ้ย ไม่ใช่สิ คุณซิลเลียนจากตระกูลเฮสเวลหรอคะ ขอโทษที่ฉันไม่ใช่คุณดาเลียค่ะ นายน้อยต้องการหารือกับคุณหนูนะคะ รบกวนช่วยมากับฉันได้ไหมคะ มีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันหรอคะ ใช่ค่ะ แม้ว่าจริงๆแล้ว นายน้อยอยากจะคุยกับคุณชายยูดะพร้อมๆกัน แต่ดูเหมือนนายน้อยไม่ต้องการจะไปขัดจังหวะช่วงการฝึกฝนกับท่านแลนดิอัสนะคะ คุณเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับแสงตะวันสะพรั่งไหมครับ คุณกำลังพูดถึงดอกไม้ที่จะบานในทุกๆ 20 ปี ดอกไม้ที่มีพลังมากอย่างไม่น่าเชื่อ อะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ ถูกต้องครับ คุณรู้จักมันดีเลยสินะครับ อ้าวก็มันเป็นเรื่องเล่าในตำนานที่โด่งดังมากเลยนี่คะ แน่นอนว่าฉันต้องรู้สิ มันเป็นไอเทมธาตุอย่างที่ช่วยเพิ่มค่าพลังได้สูงลิ่วมาก เป็นรองก็แค่ไอเทมปลาคาร์ฟไฟตะวันเท่านั้นแหละ มันไม่ใช่แค่ตำนานหรอกครับ ในบันทึกของตระกูลเฮสเวล มันถูกบันทึกเอาไว้ในนั้นด้วยครับ ดินแดนแห่งความหนาวสุดขั้ว ดอกไม้ที่มีพลังงานอย่างรุนแรง ถูกพบอยู่ในดินแดนน้ำแข็งแห่งนี้ วันนี้เป็นวันครบรอบ 20 ปี ตั้งแต่ที่มีบันทึกเกี่ยวกับเรื่องนั้นพอดีครับ คุณคิดว่าดอกไม้นั้นจะสามารถช่วยคุณชายยูดะได้หรอคะ ถูกต้องครับ หน้าหนาวก็กำลังใกล้เข้ามาแล้ว นี่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะไปค้นหามันครับ ฉลาดเหมือนกันแฮะ นี่เขาไม่ใช่คนที่ได้แรง3จากโลกของพวกเราจริงๆหรอเนี่ย อย่างไรก็ตาม Frost Anvil เป็นพื้นที่ที่หนาวที่สุดในเขตเหนือ คุณชายยูดะกับผมไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องไปตามหาดอกไม้แสงตะวันสะพรั่งที่นั่น แต่ผมคงไม่สามารถพาคุณไปยังสถานที่ที่หนาวมากขนาดนั้นด้วยหรอกนะครับ ดูเหมือนพวกเราจำเป็นต้องหาอุปกรณ์กันหนาวทันทีที่พวกเราเดินทางไปถึงที่นั่นนะคะ และเพราะ monster อย่างพวก Winter Bear ก็มีเยอะแยะมากเลยด้วย ฉันหมายถึง ฉันเคยได้ยินมาว่า มีพวกมอนแบบนั้นอยู่ด้วยนะคะ พวกเราก็น่าจะต้องใช้ potion มากมายเลยด้วย มีอะไรอย่างอื่นที่พวกเราจำเป็นต้องใช้อีกบ้างนะ ในเมื่อคุณชายยูดะกำลังยุ่งอยู่กับการฝึกฝน เดี๋ยวฉันจะบอกพวกอัศวินให้เองค่ะ ได้ครับ รบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ได้ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ คุณชายลูคัส คุณก็ด้วยนะคะ คุณซิลเลียน อีก5 ครั้ง 5 4.5 โอ้ย 4 3.5 3 2.5 ว้าว พวกเขาฝึกกันหนักน่าดูเลย คู่มั่นที่เหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยก จนดูราวกับว่า พวกเขาเป็นเหรียญอีกด้านของกันและกัน ที่ช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ และตอนนี้ก็ได้เป็นลูกศิษย์ของท่านแลนดิอัส ชายผู้ซึ่งผมให้ความเคารพนับถือมาโดยตลอด จากความสำเร็จที่ชายผู้นั้นได้สรรสร้างมาตลอดชีวิต ผมรู้สึกอิจฉาคุณชายยูดะนิดๆจัง สไตล์การต่อสู้ของท่านแลนดิอัสเป็นรูปแบบที่ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเรียนรู้ได้ เว้นแต่จะมีร่างกายที่มีลักษณะจำเพาะเจาะจงบางอย่างเท่านั้นค่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะว่านายน้อยอ่อนแอเมื่อเทียบกับคุณชายยูดะหรอกนะคะ ท่านแลนดิอัสก็ได้ตระหนักรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของนายน้อยเช่นกัน เมื่อพูดถึงพรสวรรค์การใช้ดาบแล้ว ท่านแลนดิอัสยังเคยชื่นชมว่า นายน้อยอยู่ในระดับเดียวกับดาบพูดคามาเอลเลยค่ะ ผมก็ดีใจเรื่องนั้นแหละนะ แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกอิจฉาเขาอยู่ดี แล้วนายน้อยจะเอาแต่นั่งจ้องเขา อยู่เฉยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอคะ แน่นอนว่าไม่ ในที่สุดผมก็ได้เจอคู่แข่งที่ผมเฝ้ารอมาโดยตลอด ผมไม่มีทางอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรหรอกนะครับ ท่านอาจารย์ครับ ขาของผม ไม่ไหวแล้วครับ โอ้ เจ้าบังเอิญอยู่ในท่าที่เหมาะจะฝึกร่างกายช่วงบนพอดีเลยแฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เจ้าลูกศิษย์ของข้า เฮ้ย อย่าร้องสิ เดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกจากตัวเร็วเกินไปนะ วิดพื้นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะ พอข้ามาลองคิดดูแล้ว อะไรอีกล่ะครับ พวกเราจะถึงอาณาเขตเฮสเวลในวันพรุ่งนี้สินะ ก็หมายความว่าเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้ามาได้6 วันแล้ว นั่นก็หมายความว่าพวกเรามีเวลาเหลือแค่วันเดียว แย่จังเลย แต่พวกเราคงต้องเลิกฝึกการเพิ่มกล้ามเนื้อซะแล้วล่ะ ฮ่า ฮ่าตอนนี้พวกเรามาเริ่มฝึกวิชาประตูสวรรค์ชั้นฟ้าเก้าทิศทางกันดีกว่า ฮะ อะไรนะครับ แล้วที่พวกเราฝึกมาจนกระทั่งถึงตอนนี้มันอะไรกันล่ะครับ อ้าว เมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าเป็นการฝึกเพิ่มกล้ามเนื้อทั่วๆไปไง ถึงแม้เจ้าจะป่วยด้วยโรคก้าวเส้นลมปราณหยินอุดตันก็ตาม แต่เจ้าก็ยังตัวเล็กเกินไปอยู่ดี ข้าเลยต้องการให้เจ้าฝึกเพิ่มกล้ามเนื้อเยอะๆ อยากจะกรี๊ด ยูดะฝึกเพิ่มกล้ามเนื้อผ่านการฝึกฝนกับแลนดิอัสหรอ ถ้าเป็นในเกมก็คงจะไม่มีทางเกิดอีเวนต์นี้ขึ้นได้เลยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเขาเรียนรู้วิชาประตูสวรรค์ชั้นฟ้าเก้าทิศทางแล้ว ยูดะเขาจะ ด้วยเหตุผลบางอย่าง นางเอกจินตนาการถึงภาพที่ยูดะมีเคราเหมือนแลนดิอัส เขาจะตัวใหญ่เหมือนท่านแลนดิอัสไหมคะ แลนดิอัสสูง2 เมตร 30 เซนติเมตร ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเคยบอกว่าเจ้าเป็นคู่หมั้นของลูกศิษย์ข้าใช่ไหม ข้าว่าเจ้าก็ควรจะห่วงเรื่องนั้นอยู่หรอกนะ ร่างกายที่ใหญ่ของข้าเนี่ยไม่ได้มาจากการฝึกวิชาประตูสวรรค์ชั้นฟ้าเก้าทิศทางหรอก ไม่ต้องกังวลไป ไม่ได้มาจากประตูสวรรค์ชั้นฟ้าหรอคะ ถูกต้อง เหตุผลที่ข้าตัวใหญ่แบบนี้ เป็นเพราะเลือดของยักษ์ที่อยู่ในตัวของข้านะหลังจากที่ได้เรียนรู้วิชาบรรพบุรุษย้อนกลับ ข้าก็ได้ปลุกศักยภาพแฝงภายในเลือดที่อยู่ในร่างกายและวิญญาณของข้า เลยทำให้ร่างกายเติบโตกลายเป็นแบบนี้ ว้าว วิชานั่นก็เคยมีพูดถึงบ้างในเกม Legend of Heroes 2 นะ แต่ฉันไม่เคยรู้เลยว่าแลนดิอัสมีเลือดของยักษ์ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขาแลนดิอัสเป็นที่เลื่องลือกัน ถึงร่างกายอันแข็งแกร่งในเกมภาคแรก มันก็สมเหตุสมผลอยู่ เอาละตอนนี้ดูเหมือนคู่หมั้นจะโล่งใจไปแล้วข้าจะเริ่มสอนเจ้าเกี่ยวกับประตูสวรรค์ชั้นฟ้าเก้าทิศทางแล้วนะ ประตูสวรรค์ชั้นฟ้าเก้าทิศทาง เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ประกอบไปด้วยประตูเก้าบาน มันเป็นวิชาที่จะทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้า เข้าถึงเลเวลใหม่ทุกครั้งที่เจ้าสามารถเปิดประตูได้ วิชานี้ถูกค้นพบในซากปรักหักพัง เราจะใช้บทสวดที่ถูกค้นพบนั้นมาช่วยเปิดประตูบานแรกกันเลย ผมก็แค่ต้องจดจำบทสวดนั้นเฉยๆ แค่นั้นเลยเหรอครับ ถูกต้อง เจ้าเป็นคนเดียวที่จะสามารถเปิดประตูของตัวเองได้ สิ่งที่ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ ก็คือนำทางเจ้าไปยังด้านหน้าของประตูบานแรกเท่านั้น ก่อนอื่นเลย อยู่ในท่านี้นะ แบบนี้เหรอครับ อย่านั่งปล่อยตัวตามสบายแบบนั้นสิ ยืดหลังตรง ถอดรองเท้าออกด้วย ได้ครับ ตั้งใจฟังนะ ลูกศิษย์ของข้า ข้าสามารถเปิดประตูได้7 บานแล้ว และหลังจากข้ามาถึงจุดนี้ ข้าก็ได้เข้าใจว่า เพื่อที่จะฝึกฝนศิลปะแห่งปราชญ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เจ้าจำเป็นต้องมีพรสวรรค์พิเศษถึงจะทำได้ ปราชญ์หรอ ข้าไม่มีพรสวรรค์แบบนั้น แต่สำหรับผู้ที่มีร่างกายเหมาะกับการต่อสู้ราวกับสวรรค์สรรสร้างแบบเจ้าแล้ว เจ้าน่าจะสามารถเข้าใจถึงวิชาพวกนี้ได้อย่างถ่องแท้ และก้าวข้ามขีดจำกัดไปได้ ก้าวข้ามขีดจำกัดหรอ ตอนนี้ก็ หลับตาลงแล้วท่องบทสวดซะ มันไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ที่ประกอบไปด้วยการโจมตีและการป้องกัน มันไม่ใช่การใช้พลังภายในแก่นกลางของร่างกายด้วยซ้ำ ประตู9 บานที่อยู่ภายในจิตวิญญาณและร่างกาย ทุกครั้งที่ประตูถูกเปิดออก วิญญาณและร่างกายของเจ้าจะเข้าสู่เลเวลถัดไป การผสมผสานระหว่างศิลปะการต่อสู้กับเวทมนต์ที่จะช่วยพัฒนาจิตวิญญาณของเจ้า 24 ฝีเท้าเฮอริเคน เรียนรู้วิชานี้เรียบร้อยแล้ว Rank A วิชาที่พัฒนาต่อยอดมาจาก 36 สุดยอดฝีเท้า วิชาการเคลื่อนที่ที่ประกอบไปด้วยฝีเท้า 24 ก้าว ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการหลบ ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญ คุณสามารถพัฒนามันไปสู่ระดับถัดไปของศิลปะการต่อสู้ได้ อาณาเขตเฮสเวลนามีอากาศหนาวเย็น บาดแผลที่ไม่สามารถรักษาได้ด้วยเวทมนต์ การพยายามปกป้องเจ้านายของคุณ หลังจากได้รับบาดแผลจากพวกบูชาเดมอน มีแต่จะทำให้สิ่งต่างๆมันแย่ลงค่ะ ถึงแม้ฉันจะเข้าใจว่าทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น แต่ฉันขอแนะนำว่า คุณควรกลับไปที่เมืองไบลุนนะคะ คุณดาเลีย